สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่ทุกผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและอยู่ต่างประเทศเนาะมื้อนี้สบายสิพาทุกคนมารับชมบรรยากาศในการห่อข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ป้าเพิ่นห่อข้าวต้มเกียมสิเมื่อบุญบ้านเนาะ ห่อจำนวนหลวงหลายเนี่ยเพิ่นก็ได้เตรียมใบตองไว้นะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นที่สอมใบตอง ไม่ถ้าเพิ่นสอมใบตองสิห่อข้าวต้มได้สอมคักสอมแหน่ที่ใด
ฮะ
บ่เพิ่นเพิ่นสอมใบตองได้สอมคักสอมแหน่ที่เอาใบ ใบใหญ่ แหนบใบน้อยแหนบใบน้อยแหนบใบใหญ่แล้วก็ซ้อนแล้วก็พับไว้ มื้ออื่นเพิ่นจังสิห่อพุ่นน่ะ จัดไว้คักแน่เด้ ละเอียดละออ ละเอียดละออจัดสรรใบตองไว้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นเพิ่นสิห่อมื้อนี้เตรียมใบตองว่าซั่น เตรียมใบตองไว้มันจะง่ายเพิ่นว่า เพิ่นสิห่อข้าวต้มมื้อบุญบ้าน บรรณตายมื้ออื่น บุญปงศพเนาะ เฮ็ดข้าวต้มโคมห่อข้าวต้มโคม อันนี้ก็สบาก็ได้แต่ซอยจีกใบตองเนาะตอนนี้ก็จีกซอยเพิ่นซ่อมซอยเพิ่นเนาะพอดีไปแวะงานเพิ่นก็ บ่ได้ซอย หลังจากซ่อมใบตองแล้วสบาก็ออกมืออันนี้ใบตองแม่นอยู่ในสวนเองเด้อพี่น้องเด้อสวนเพิ่นทางหลังบ้านเนาะ จากนี้ก็มื้อต่อมาเนาะมื้อต่อมาก็ถือว่าได้พากันไปห่อพากันไปห่อซอยเพิ่นเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเด้ออันนี้เพิ่น <laughs> ตีนของยายกระเดมาใส่ข้าวต้มนี่เลยนะ ห่อได้อันเพิ่นห่อตั้งแต่ เช้ามืดพู้นเนาะสบายค่ะจนสวยเติบไปจึงได้ไปเพิ่นว่าเพิ่นห่อได้สาม สามสิบห้าคมเพิ่นก็ต้มแล้วหม้อหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นชุดที่สองที่ว่าเพิ่นห่อ อีกเนาะสบายก็เข้าไปพอดีได้ห่อสวย
สองท่านน้อง
จนค่ำเลยพี่น้องห่อข้าวต้มเนาะ
ไป
มะกล้วยเจ้าผัดยาว
สอง เอออะ อ๋อ
มันสั่นมันสั่น มีข้าว
เดี๋ยวนี้ตายแล้ว
มีข้าว เออห่อข้าวต้มมันเป็นสิง่ายได้เจ็บแอวได้ อันนี้ในถั่วดำเนาะเป็นใส่ในถั่วดำ
แม่เขายังอยู่กับนึ่งแต่อยู่บ้าน
จะต้ม ต้มเอาบ่
โอ้โหหนูจะได้โม่มาเชื่อม
ฮะ ต้มบ่นี่ฮะต้มเอาบ่ จะมาแล้วจะก็ต้มเป็นบ่
อืม อืม
เบิ่งจะพา
นึ่ง ต้มแล้วก็
นึ่งเอามันจะนุ่มบ่
บ่ต้ม เทาะแช่แล้วก็ต้ม
ใบตองที่อันนั้นเมื่อวานนี่นะ
ไม่เชื่อไผ่โม่มันของ
โทรไลน์ก็ดอก
น่าอยู่เถอะดิ
โอ้ยบ่แล้วมันมีนั่นมันลายพวก มันแซ่บ
อืม คือบ่ได้ดอก
ใครใครไปอยู่ในหันนะ
สองมาเขาได้เนาะ
บริษัทกับเจ้าสาว แถวรักอันอุดมวิไลกับบุมีฮอดอันห้องให้เช่าและเขาว่าบทบริษัทได้เขาเช่า
อืม
เขาเช่าหมดสำนักงานนั่น หมดลูกเครื่องยังเด้
มามาเห็นต่อเนาะ
เฮียนแล้ววะยังเฮียนบ่แล้วยังบ่จบ
อืม
มาม่าห่อข้าวต้มเด้อ เป็นอยู่บ่แหวน
ก็เป็นห่อข้าวต้ม
นั่นแหละไอ้สักพอก็เดาคนจบเลยนะ ได้คนเรียน
เฮียนอันนั้นแหล้วมันก็บ่ได้แม่นมันก็ยังบ่จบแล้วเว้ยเขาเฮียนระยะสั้น
อีกสามปี
เออ มียังคนยังตกอยู่เดียวเลย มันจะไปเอามีแต่ต้นมาห่อ เนาะ
อืม
มีสิห่อต่ออีกมันบ่
ห่อ เงินได้หมดร้อย
ป้า
เออห่อข้าวต้ม
เออ
ได้ท้องเพียง
ท้องอันนั้นพักอีตูเรียนเราจะยังมกป้าแม่เราให้อาม่า
ได้แล้ว
ยังวันมาป้าป้าค่ะนี่มาเลย
โอ้ที่เพิ่นครัว
ปวดแล้วได้เลยนะ
จักของมาของก็มาห่อข้าวต้ม มาแล้วก็บ่ได้อันน่ะเพิ่นบ่ได้ไปจองเพิ่นสั่ง
อ่าของเราว่าเพศ เพศที่ข่าวเทียงอะไรจังนะ เรามาพูดอะไร
อืม
ได้ย่างบ่ได้หมูมันนี่นะ
โอ้เฮ้ยนี่นี่อัดวิดีโอ
เออ
เออ
อู้
โอ้เสียง
อืมอืม
เท่า
อยู่ในแหละ
เสียบ
เป็นสา
ห้าจะ
ในหันบ่มีบ่
บอมันมันอันนั้นมันเป็นพัดลมแล้วก็มันยังพูดมันร้อน
นี่นี่ช่องน้องช่องแล้วนี่ก็ได้แล้ว อืม
ไปเลยนางกลางบอกว่าให้ทางไหน
เห็นบ่รอยบนทางเลย
เห็นเห็นได้เลยดิ
อืม
ได้แล้ว
อืมคนลินเลยมัน
ฮะ
ว่าคนลินเบิ่งโทรหาอีหวานแต่บ่ว่าได้เกลือมันบ่เอาเขามันเกลือมันบ่เอาเขาได้อีหวาน
เออ เอาเอาข่าวเลยแล้วก็ว่า
อืม
งานที่ได้ก็มักขาดเอาหานะเป็นอย่างนี้เอา นี่มาเขาตรงหนึ่งใช้นี่ เจาะทางกลางนี่โลด
ได้บ่ครึ่งกลางนะเครื่องอยู่ก่อน คนมาข้างนอกนะครึ่งกลางอยู่ เออเพิ่นว่าไม่ถามว่าให้มัดครึ่งกลางก่อน
มาทางกลางฮะโลด
มัดทางกลางร้อย
มาทาง
ครับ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 
มาทางกลางน่าจะมัดสองโซนน่ะ
จ้าเดี๋ยวมันเป็นครึ่งกันเพิ่นว่า ให้มัดทางกลางก่อน
แต่โหต่อโหสามหาวของมันแต่สามหาวแล้วก็กลางกลางมาก็ มันจะต่ออีหาว
เอาสองอันมันประกบกัน เอามัดทางกลางเพิ่นว่า มัดทางกลาง ปลาจะจะยังไม่ได้ปรุงบอกเขาต้มตัวนั้นยังไม่ได้เสือออกนะ
เชื่อตายไปที่มืดแล้ว
สามสามสิบหกหรือเมื่อไหร่
จะเละ ก็มาคือคือคือตัวนี้ กินดีนึงดีนึงกับพวกมึงที่
ก็เลยผมกินเราไป
น้อยมาแต่แต่เขามาส่งป่านี่ คือเมื่อบอกคน
นั่น
มาตอบหมดได้เลย
ไม่ต้องว่า มีเมื่อตั้ง กล้วยมีเมื่อตั้ง
มีเมื่อถึงได้
ไม่ต้องเมื่อก่อน
ไม่ได้ชิม
จะมาฝนลินบะ
ไม่ชิมเลยบุตองมันติดเอาห่อนะ ติดเอามืออืม แต่ห่อโควิดอีกคนเอาหมดมันตอง
มันของเลยใช่ไหม
เขาเป็นโก้เลยแรง
อ่ะมันแห้ง โอ้ยมันตก
โอ้ยเป็นพวกมืออื่นไม่เป็นทั้ง
เนาะ ว่ามีมีได้เป็นพยามั่งล่ะอันที่ของสารมันก็ไม่ได้มาสั่งคนตกเลยสิ แต่แล้วเนาะสมบัติ แต่โจบอกว่าเตรียมโต๊ะเตรียมไว้เห็นเด้อว่ะ เต้นเนี่ยท่านคนมาตกกับเป็นยัง เพิ่นถามมาให้เอาเต้นอีกบ่วะ เตรียมโต๊ะเตรียมหยังไว้ให้เด้อ ที่วันนี้เขาไอ้นายไอ้วันกับคุณเมื่อเห็นทาน พอคิดกับคุณเมื่อเห็นทานแหละจงโต๊ะไว้ให้เขาเลยเด้อ
มันเลยก็
ก่อนแรกจะว่าไปดิ หาโต๊ะไว้ให้แน่เด้อ แต่แรกอันอันนี้เขาไอ้นางเลยเขาเห็นอิ่มเขาเอาขึ้นมาแจกหมดแล้วเนาะ นี่จะเข้า
เต็ม
แล้วของสมุดว่าของขาดของถามที่อื่นเนี่ย ตั้งหัวมันกับยายอะ
มันที่ที่เขาเด็กมันไม่นอก
มันเปียกมันเลยระหว่างเปียกมันเปียกมาเนาะ มันเปียกแตกใช่ไหม มันเคยเรื่องอย่างมันบอกมันหลาพวกมันเห็นมันโอ้ย
โอเคเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นคลิปการห่อข้าวต้มเด้อเพื่ออันสบายได้ไปห่อข้าวต้มซอยป้าเนาะเพื่อจะเตรียมเมื่อ อ่าให้ผู้คนกินอยู่ที่บ้านเนาะอยู่งานบุญ แต่ว่าอันสบาบ่ได้ บ่ได้ถ่ายตอนเอาไปต้มเนาะแล้วก็ตอนที่ว่าเสิร์ฟข้าวต้มเนาะอันนี้ได้ถ่ายแต่แต่ตอนห่อเนาะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้สบาก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบใจหลายๆผู้ที่เข้ามารับชมและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สบาเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย